กรมชลประทานติดตั้งเครื่องสูบน้ำปากคลองรังสิตเสร็จแล้ว พร้อมเดินเครื่องเร่งระบายน้ำ ในช่วงค่ำที่ผ่านมาวันที่ 8 กันยายน 2565 นายประพิศ จันทร์มา อธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยนายสุริยพล นุชอนงค์ รองอธิบดีกรมชลประทาน นายอเนก ก้านสังวร ผู้อำนวยการสำนักเครื่องจักรกล นายวิทยาแก้วมี ผู้อำนวยการกองแผนงาน และผู้เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติม 9 เครื่อง เสริมการระบายน้ำที่สถานีสูบน้ำกึ่งถาวรปากคลองรังสิตประยูรศักดิ์ จังหวัดปทุมธานี เพื่อเร่งระบายน้ำออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ส่งผลให้ระดับน้ำในคลองรังสิตเริ่มลดลงจากวานนี้ ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวปทุมธานี นายประพิศ จันทร์มา อธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า หลังเจ้าหน้าที่เร่งทำการติดตั้งตลอดทั้งคืนจนแล้วเสร็จช่วงเช้า พร้อมเดินเครื่องสูบ 6 เครื่อง ส่วนที่เหลือได้เร่งติดตั้งจนแล้วเสร็จ และเดินเครื่องในช่วงบ่ายที่ผ่านมา เสริมประสิทธิภาพในการเร่งระบายน้ำในคลองรังสิตลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาให้เร็วยิ่งขึ้น เมื่อรวมกับเครื่องสูบน้ำที่ติดตั้งอยู่เดิม 11 เครื่อง จะทำให้สามารถเดินเครื่องได้รวม 20 เครื่อง
คือเดิมเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 20 ตัว แต่เราใช้การอยู่ประมาณ 11 ตัว มีการสั่งให้เอามาจากสำนักเครื่องจักรกลนะครับที่ standby อยู่เนี่ยมาเพิ่มภายในคืนนี้จะติดตั้งให้ครบทั้งหมดสามารถสูบน้ำได้ทั้ง 20 ตัว ในช่วงตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันที่ 12 ก็ให้ติดตามการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดบริเวณใดนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือขอให้ติดต่อกับกรมชลประทานใกล้บ้านหรือว่าสายด่วน 1460 พวกเรานะครับชาวกรมชลประทานเนี่ยเราพร้อมที่จะนำเครื่องไม้เครื่องมือเข้าไปช่วยเหลือได้ตลอดเวลาครับ
ด้านนายชุติมัน สกุลพราหมณ์ ผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่ 11 กล่าวเพิ่มเติมว่า จากการเร่งสูบน้ำในช่วงเช้าที่ผ่านมาทำให้ระดับน้ำในคลองรังสิตลดลงจากวันที่ 7 กันยายน 2565 ประมาณ 25 เซนติเมตร ทำให้สามารถยกบานระบายน้ำของสถานีสูบน้ำกึ่งถาวรปากคลองรังสิตประยูรศักดิ์ขึ้น เพื่อเร่งการระบายควบคู่กับการสูบน้ำได้อย่างเต็มศักยภาพ นอกจากนี้กรมชลประทานโดยสำนักงานชลประทานที่ 12 ได้ลดการระบายน้ำด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลงอย่างต่อเนื่อง โดยในเช้าวันนี้เมื่อเวลา 6 นาฬิกา มีปริมาณน้ำไหลผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาในเกณฑ์ 1,448 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ช่วยลดผลกระทบต่อพื้นที่ตอนล่าง ด้านเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ยังคงอัตราการระบายน้ำอยู่ที่ 300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จะไม่เกิดผลกระทบต่อพื้นที่ด้านท้ายเขื่อน เนื่องจากปริมาณน้ำส่วนหนึ่งที่ระบายจากเขื่อนทั้งสองแห่งดังกล่าว จะไหลลงสู่คลองรังสิตประยูรศักดิ์ด้วย อธิบดีกรมชลประทานได้เน้นย้ำว่าหากพื้นที่ใดมีปัญหากรมชลประทานพร้อมที่จะเข้าร่วมแก้ไขปัญหาให้คลี่คลายโดยเร็วที่สุด ด้วยการใช้เครื่องจักรเครื่องมือที่ได้เตรียมไว้พร้อมอยู่แล้ว ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เมื่อได้รับแจ้งว่าจุดใดมีความเดือดร้อนต้องการให้สนับสนุนเครื่องมืออะไร เราพร้อมเข้าไปช่วยเหลือได้ทันที สายด่วน 1460 โครงการชลประทานใกล้บ้าน